กลับมาแล้วค่ะช่วงนี้
กลับมาแล้วค่ะ
Girl Chat เออไม่ใช่ Girl Idol
เกิด อะไรทำอะไร
ไม่แบบเกาหลีเวลาแบบว่าเวลาดู เอ็ม วี เขาอะ
จะดูปวดหัวตลอดเวลา
ดูปวดหัวดู
เออ
Staring go yeah
โอ้โห
without you
เป็นไรขาหนีบเป็นไรเหรอ
ไม่ไม่ขัดพื้น บ้านสกปรก
ช่วงนี้เธอ ช่วงนี้เราแบบ
ทำไมอ่ะ
proud to present มาก
ไอ้แน่นอนค่ะ
แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากเพราะว่าเราเนี่ยไปเชิญเขามาถึงจาก
ต่างประเทศ
ถิ่นแบบ ไกลมาก
เขาแบบ go inter
ผู้หญิงคนนี้มากความสามารถ
ใช่เธอ
ทำไมหรอ ทำไมเธอต้องมาลอกเลียนแบบฉัน
ไม่ต้องถูนะ
เขามากความสามารถจริง ๆ ค่ะไม่ว่าจะเป็นการพูด
ค่ะ
การแสดง การเต้น
อ่ะอ่ะพูดให้มันมีสาระ
เขาพูดเก่ง เขาพูดเก่งไง
เขาพูดเก่งใช่
ใช่ แล้วก็เป็นคนที่ร่าเริงสดใส
ร่าเริงสดใสแต่ที่เด่นที่สุด
มากๆ อืม
คือการเต้น
วันนี้
ไม่ใช่อย่างนี้
เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่อย่างนี้ คือเขาเป็น step
ทำไมอะ สเต็ปอะไร
เขามีเขามีเทคนิค
ฉันก็มีสเต็ปนะ
เขามี basic
โอ้ basic เหรอ เปล่าเหรอ
yeah and everything
ไอ้เหรอวะ
เขาเคยเป็นหนึ่งในสมาชิกของวงเราค่ะ จี ทู จี
วงนี้ไปไหนแล้วคะ
เขาเป็นหนึ่งในสมาชิกอดีตวง จี ทู จี ค่ะ
ตั้งแต่เขาไป จี ทู จี ไปไหนคะ ไม่อยู่แล้ว
ถามทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้
อ๋อเหรอ ก็ก็เขาไปเราก็ไม่อยู่เลยไง
แต่ตอนนี้นี่คือ
วงแตก
จี ทู จี เราไม่ต้องพูดถึง เพราะตอนนี้เนี่ย คนที่พูดถึงตอนนี้เนี่ย คือ เดินเข้ามาเลยดีกว่าค่ะ เดินเข้ามาเลย เอาแบบไม่ธรรมดา เอาแบบไม่ธรรมดา ธรรมดาไม่ได้
ให้ให้ตีลังกาเลยไง โอ๊ย ขอต้อนรับซาร่าค่ะ
โอ๊
อะไรเนี่ย
ยไม่ได้เจอกันนานมากเอาเอาจริงๆเอาจริงโอ้ยทำไมเลยหลุดเออ
ให้กอดกอดกอด
How are you?
เฮ้ยจริง ๆนะ
You guys free?
เมื่อกี้คือก่อนที่เข้ารายการมาเมื่อกี้แป๊บเดียวนะคะ เพิ่งแบบว่าเจอซาร่ามาแบบว่า
หมาดหมาด
ประมาณ หมาดๆคือ
หมาดหมาดเลย
ยังยังเปียกอยู่เลยอ่ะ
บิดยังไม่แห้งเลยอ่ะเอออุ้ยทำไมเธอฉันอยากถอดรองเท้าคุยกับเธอ
ยัง ชื้นๆอยู่เลย
ฉันได้รู้สึก balance เอาจริง
ไม่เป็นไรเธอ
นะ ขอขออนุญาตจริงๆนะ
ตายแล้ว
เทปนี้
เธอให้เก้าอี้ฉันยืนก็ได้
น่าดูดูโอเคก่อนไหม
โอเค โอเคดูเพื่อนฝูงหน่อย
เอออะไรเงี้ย ดูเพื่อนฝูงดูสุกิจ
ถามซาร่าดีกว่า ตอนนี้หายหน้าหายตายไปไหนมา
ตอนนี้หายหน้าหายตาไปไหนมา
ไปไหน ก็คือตอนนี้ไม่เห็น
นี่เธอเพิ่ง introduce เขาเขาไป go inter
อ้าวก็อยากรู้จะ
อ๋อ
อืม
ได้ให้ทุกคนได้รู้ด้วย
present เลยซาร่า
อ๋อ
เพราะว่าเห็นบอกว่าได้อะไรนะรางวัลอะไร best
อ่า
ศิลปินโลก
best a อ่า best
อ๋ออ่าอ่าพูดถูกอ่ะ
best Asian new art เอ่อ
โอ๊ย
best Asian new artist
อ๋อตายแล้ว
เฮ้ยฉันว่าฉัน
yeah
yeah
ฉันว่าฉันเหนื่อยแล้วในการพูดภาษาอังกฤษ
yeah
นี่เหนื่อยกว่าอีก
เหนื่อยกว่าไหม
เพราะเดี๋ยวนี้เราต้องฝึกพูดภาษาจีนแล้ว
อ๋อ ตอนนี้เลย
อ๋อ
อืม
ลอง sample นิดนึง
อันนี้เห่า
啊，大家好，我是艾米的美女娜琳，我来自泰国，希望大家支持我们和爱我们艾米，
โอ้ลา
คือแปล
谢谢。
ลาลา
ว่าตอนนี้ซาร่าเนี่ยหิวบะหมี่มาก แล้วตอนนี้เนี่ยเราจะอยากจะไปกินบะหมี่แถวใต้สัว
อ่า
อ๋อ
แถวตัวเถาอะไรอย่างเงี้ย
ถูก
แบบจริงๆแล้วแปลว่าอะไร
จริงๆก็แนะนำตัวเนี่ยแหละ <laughs> ง่ายๆท่องมา
แหม ฟังแล้วโอ๊ยตายแล้วปวดหัวแล้วเอาภาษาเกาหลี
ภาษาเกาหลีก็อ่า 안녕하세요 저는 나린이에요 만나서 반가워요 อ่า
อ๋อ อะไรอยู่ๆวะ
อ่า 안녕하세요 อันก็กันซามิร
อ๋อ
감사 합니 다
า อ่า
수고하셨습니다 กินสุกี้กันดีกว่า
อ๋อกินซุกี้กันก็กินซุกี้เอ็มเค
โอ้ อร่อยแน่เลยอ่ะ
โอเค
โอเค
อร่อยอันนี้อร่อย
อร่อยอืม
ตายแล้ว
เหนื่อยอะ
เหมือนเดิม
ทำไมมาเนี่ย
ซาร่าเหมือนเดิมจริง
แต่เมื่อกี้บอกมีไปชงไปเชิญนะจริงๆก็ไม่ได้เชิญ
สุดยอดมาก
ๆไม่ไม่ใส่รองเท้าแล้ว
อะไรหรอกยืนอยู่ที่นี่เจอไง
ไม่มามาเองแล้วก็ดึงตัวมาเลย
ชวนเข้ามาเลย ดึงเข้ามาเลย
อู้ใส่รองเท้าแล้วเธอเหมือนเด็กน้อย
เออ ดีใจมากดีใจมากซาร่าเป็นไงบ้างอยู่ที่นู่นเป็นไงบ้าง
อืมขอหอมหัว ซาร่า
เป็นอยู่ที่นู่นก็ทำงานอืม
ขอนิดนึงนะ
เหนื่อยไหม
รบกวนนิดนึง
อยู่อยู่ที่นู่นก็ทำงานหนักเหนื่อย
เรา เราอยู่ยังไงอยู่การ
ไม่เห็น
อยู่
เป็นอยู่
เห็นคลิปที่โพสต์มาใน Facebook
อืม
เธอซ้อมหนักมาก
ซ้อมหนักมาก
แต่เขาบอกว่าซาร่าของฉันเนี่ยเด่นที่สุด
นี่จบ
จบป่ะ
โอ
อืม
จบเลยเพราะไม่รู้จะพูดอะไรต่อแล้ว
้
เธอ sample หน่อย
sample อะไร
ไปนู่นมาแบบเรียนต้องเรียนเต้นมาเหนื่อยมากเหนื่อยกว่าครูเจไหม
อืม เหนื่อย
เหนื่อยกว่า
เหนื่อยกว่าแต่ทางง่ายง่าย
เฮ้ย
ฉันเห็นเธอซ้อมเต้นแบบ
ใช่ซ้อมเต้นบึกบัก
นี่ หลานเปรี้ยวอ่ะ
ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ด
อ่ะ
หลานเปรี้ยวเต้นได้ด้วยนะ
นั่นแหละพอพอเอ็ม วี ออกมาไอ้ยะไอ้ยะ
ถูกไหมล่ะ
ไอ้
เดี๋ยวเขาจะมีซิงเกิลใหม
ซิงเกิล
่ซิงเกิลใหม่
ซิงเกิลเรา
ใหม่
จะแบบแข็งแรงขึ้น
ซิงเกิลใหม่นี้จะ
ซิงเกิลใหม่เหมือนซิงเกิลใหม่ฮะ
ติดติด
ซิงเกิลใหม่นี้จะแบบเต้นแบบยกขาชี้ฟ้า
โอ้ไหนนะมามาซิงเกิลใหม่
อืม
ห้าหก
เจ็ดแปด
โว้ยมังเงกเอ้ย
เป็นไงล่ะ
ใครก็ทำได้เนี่ย
แต่ว่ามันต้องมีลีลานิดนึง
โอ้ ย เธอรู้ไหมอ้าวหาแล้วของซาร่าเธอรู้ไหมก่อนหน้านี้พี่พี่เปิ้ลพี่ลี่พี่เปี้ยวนี่เขาไปแสดงมา
นี่
แสดงอะไร
แสดง
เต้นเพลง Fire
นี่เราเล่นเหมือนเล่นตลกเลย
คนที่เป็นตัวแทนเธอตอนนี้คือพี่ลูกตาล
อ่า จริงป่ะ
ใช่ถูก
ไอโซฟาจูเจรปะระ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 มีตอนนี้ตอนนั้นที่เธอ
ภาษาอะไร
อ่าเอามาจะกึดอะนะ
ร้องอ่ะ เออ อ่ามันจะกึดอ่ะตอนนี้คือพี่เปิ้ลพี่ลี่เนี่ยตอนจบเขาตีลังกาได้แล้วนะ
อ๋อจริงป่ะ
เออ
ตีลังกาเลยนะกลางมอเกษตรเลยนะ
จริงป่ะ
อืม
จริงๆปุ๊บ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 เปลี่ยนเปลี่ยน
อ๋อเขาไปเรียนยิมมาไง
แล้ว
ยางเลย
เสียเราเสียงดังมาก
คนแบบว่า
คือล้มเหรอ
ลมปัก
ไม่ล้มไม่ล้มคือคนทึ่ง
คนทึ่ง
ในความสามารถของ จี ทู จี และหลังจากวันนั้นไม่มีงานอีกเลยไม่มี
เออ
เขาบอกว่าน่าจะไปเล่นกายกรรม
ไม่ เลยไปทำอย่างอื่นจริงๆ
ฉันเมื่อยคอมากเลย
ซาร่า
รู้สึกดีมากเลยวันนี้ก็ใส่ส้นสูงมาสูงเชียร์เออ
อ่า
เล่าเล่าหน่อยกว่าจะไปออดิชั่นหรือว่าทำอะไรอยู่ที่เมืองจีนน่ะได้ยังไงจะได้เป็นไอดอลแบบว่าเป็นตัวอย่างของน้องด้วย
อืม จริงๆก็ไม่ได้ทำอะไรมากอยู่เมืองจีนก็เหมือน
หน้าเฉย
นั่งเฉยๆ
ไปกินบะหมี่
แล้วกินบะหมี่กินถั่วมันผัดน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยข้าวผัดน้ำมันอะไร
ห่วยมาก เอ้าตายแล้ว
หน้าหลอยเชีย
ไม่ใช่ แต่อยู่ที่นู่นก็ค่อนข้างอ่าทำงานหนักเหมือนกันเพราะว่าทุกวันเวลาทำงานคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
มันไม่เหมือนเมืองไทยไงที่แบบเออสมมติไปต่างจังหวัดอย่างมากก็นั่งนั่งรถชั่วโมงสองชั่วโมงรถตู้อะไรเงี้ยแต่ถ้าอยู่จีนเนี่ยนั่งเครื่องบินทุก
รถตู้อะไรอย่างงี้ อืม
ตลอด
ครั้งตลอด
ไฮโซอ่ะ
โอ้ยดูไฮโซเธอ
ไฮโซ และทีนี้เครื่องบินที่ประเทศจีนก็แบบ ไม่ไม่ค่อยตรงตามเวลาเท่าไหร่
ค่อนข้าง
อืม
เคย
อ๋อแล้วแต่อารมณ์เขา
แล้วแต่อารมณ์เขาเคยไปอยู่ครั้งหนึ่ง
คือเขาเป็นอารมณ์ artist ไง
ใช่เวลาไปจะไปทำงานที่อ่าที่เมืองหนึ่งเนี่ยต้องไปล่วงหน้าวันหนึ่งเผื่อเกิดว่า
อืม
มี delay delay อะไรอย่างงี้
ทาง ดีลง delay เคย delay นานที่สุดกี่ชั่วโมงรู้ป่ะ
กี่ชั่วโมง
สี่ชั่วโมง
ค่อนข้างกรุบกริบ
กรุบกริบสี่ชั่วโมงนอนอยู่ในสนามบิน
เบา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 
กรอบเชียร์
ดูเป็นดูดูเป็น
ๆอืม เบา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 ๆเออ
ตัวกรอบเลยอะนั่งจนตัวกรอบเลย
แล้วแฟนๆที่นู่นเป็นไงบ้าง
ก็มีแฟนๆคนจีนบ้างก็ไม่ได้หนาตาเท่าไหร่
ค่ะ แล้วคนเกาหลีไม่มีเหรอ
คนเกาหลียังไม่ได้มีโอกาสไปโปรโมทที่นู่นเลยแต่ว่า
อ๋อเหรอ
อ่ะแต่เธอไปอยู่เกาหลีนานกว่าเมืองกว่า
ฉันไปอยู่เกาหลีสามเดือนก็คือคือไป train อะแต่ว่าไม่ได้ไปโปรโมท
สามเดือน อืม
แต่จะไปโปรโมทก็คือจะเริ่มปีหน้าแล้วรอ
อืม
อี พี ชุดที่สองอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเจ๋งมาก
ค่ะ
เจ๋งปะ
นี่เป็นตัวอย่างที่ดีนะคะเขามีความฝันตั้งแต่เด็กตั้งแต่อายุเท่าไหร่ห้าขวบ
ห้าขวบ
เขาเต้นแบบฝึกอะไรซ้อมมาแล้วก็ทำงานด้วยนะแล้ว
จริง
ใช่
ตอนนี้มาเป็นโอ้โหไอเป็นถือว่าเป็นไอคอนของ
ตั้งแต่สมัยเต้นชุดม้าลายกับพี่ปัลลี่จนกระทั่ง
เจนเต่า
จนวันนี้โกอินเตอร์
ไม่คือทุกอย่างมันอยู่ที่
จำได้ไหม
อยู่ที่โอกาส
Burn
อะไรหรอนี่ เอเอฟสามอะไรกันเหรอ
จำไม่ได้เอ๊ะอะไร เอฟ สองเอฟ
อะไร
สาม ก็พูดกัน
อะไรเรื่องอะไรอ่ะ
เขาเต้นชุดม้าลายกันพี่ปันมิลลี่ตอนเป็นสะพายมันจะมีอยู่ week หนึ่ง
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
เขาไปสะพายกันนี่ได้พี่ปันมิลลี่ไป
ไป
นี่เขาเต้นเพลง
อ๋อ
Burn
เออ
เขาใส่ชุดเป็นลายทางเลย
ไม่ใช่ Raining Man is raining man
อุ้ยขอโทษค่ะ
ตึม <laughs> ถ่ายตาย
บุญน่าผิดเอง
โอ้ย
มูล่า
It's been แต่อย่างน้อยก็ม้าลายอ่ะ มากันเป็นทางเลย ออกมาซาร่าดูเต้นแบบงงๆยังไงดี
พี่เปลลี่พี่เปลลี่เข้ามาตัวยืดมากอะ
มาตัวยืด
มาตัวยืด
ตอนนี้ขอให้ซาร่าฝากผลงานเลย
ค่ะก็อยากจะฝากติดตามผลงานนะคะถึงแม้ว่าจะอยู่ไกลกันแต่ใจก็ใกล้ถึงกันแน่นอนแน่่ค่ะก็ต่อไปก็ช่วงปีหน้าก็จะมีซิงเกิลใหม่นะคะซึ่งก็จะไปทำที่เกาหลีเหมือนเดิมยังไงก็ฝากติดตามผลงานกันไปเรื่อยๆแล้วก็สนับสนุนพวกเราไอมี่ด้วยนะคะและที่สำคัญสนับสนุนพวกเราเกิร์ลกรุ๊ปแห่งประเทศไทยที่มีบรูน่าพี่เปรี้ยวรวมทั้ง
นี
จี ทู จี อีกหลายๆคนที่รอให้ทุกท่านสนับสนุนอยู่นะคะ
ค่ะ
ขอฝากไว้ด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะ
วันนี้ขอบคุณซาร่ามากเลยนะคะ
ยินดีค่ะยินดีค่ะอ้อ
ซาร่าก่อนไป
อ่ะ
เราต้องเต้นอีกนิดนึง
ได้ได้ค่ะ
ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งเต้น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 ปึ้งปึ้ง
ตื้อดื้อดื้อดื้อ ตื้อดื้อดื้อ
ตึมตึมตึม
ปึ้งปึ้ง คนแค่
คนแข น stand up
stand up stand up
stand up stand up stand up ใกล้เธอที่ไรละคนแขน stand up
ไปดูเอ็ม วีไปดูเอ็มวี ไปดูเอ็ม วี เอ็ม วี เอ็ม ว
มันสั่น
ี
มันหวั่นมันไหวตอนเธอเผลอใจบอกความในให้ทราบ bye bye